ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับมาแล้วครับ มาพบกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่จะออกวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคมนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับเป็นวันที่ ปีนี้นะครับ ปี 2564 นะครับที่ออกวันพฤหัสบดีนะก็มี วันที่ 1 เมษายนนะครับออก 472 270 เลขท้าย 2 ตัวออก 05 นะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ 713517 เลขท้าย 2 ตัวออก 29 ครับ 16 กันยานะครับที่ผ่านมานะครับ 070935 เลขท้าย 2 ตัวออก 90 ครับก็ <coughs> ดูแล้ว น่าจะมี 0 มี 7 นะครับในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะครับเพราะว่าในรางวัลที่ 1 มีเลข 7 ติดเลข 7 มา ครับก็เป็นแนวทางนะครับว่า ในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ จะมีเลข ตัวไหนนะครับในวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ 70 17 กับ 35 นะครับก็ เป็นตัวเลขที่สวยนะครับเรามาดู 70 นะครับ 70 ก็ ลำดับที่ 2 นะครับแล้วก็ 35 นะครับแล้วก็ 17 ในลำดับที่ 8 นะครับ ก็มาลุ้นวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ ว่าใน 20 ชุดนี้จะไปอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ยังไงอุดรพารวยก็จะมาตัดให้เหลือน้อยลงนะครับวันนี้ก็เอาไป 20 ชุดก่อนนะครับ 20 ชุดก่อน สถิติหวย ที่ออกวันพฤหัสบดี 31 ปีนะครับ ที่ออกมากนะครับออกมาก ครับวันพฤหัสบดีนะครับที่ออกมาแล้ว 31 ปีนะครับ ออกมากนะครับ 6 ครั้งนะครับ 6 ครั้งก็มี 03 นะครับ 7035 ครับออก 6 ครั้งนะครับ 3 ชุดแรกนี้ออก 6 ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับที่ออก 4 ครั้งนะครับก็มี 16 15 25 91 17 58 ครับนี่คือออกมาแล้ว 4 ครั้งนะครับใน 31 ปีนะครับ ต่อไปนะครับออก 3 ครั้งนะครับออก 3 ครั้งนะครับก็มี 24 นะครับ 24 24 37 77 47 41 06 39 55ครับนี่คือออก3ครั้งนะครับ3ครั้งใน31ปีนะครับต่อไป ออก2ครั้งก็มี27 78แล้วก็80นะครับนี่คือ ออก2ครั้งนะครับก็มี20อันดับนะครับ03 03 70 35นะครับ3ชุดแรกนี้ออกมาแล้ว6ครั้งนะครับ6ครั้ง6ครั้งนะครับ ออก4ครั้งก็มี61 15นะครับ25 91 17นะครับ58นะครับนี่คือ ออกมาแล้ว4ครั้งนะครับ4ครั้ง นี่คือ20อันดับ ที่ออกมาก ในสถิติหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกวันพฤหัสบดีนะครับ31ปีนะครับ อุดรพารวยรวบรวมให้กับสมาชิกของเรานำไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ ใน2ครั้งที่ผ่านมานะครับ2ครั้งที่ผ่านมาที่ออกมานะครับ มาดูกันนะครับ2ครั้งที่ผ่านมานะครับที่ออกวันพฤหัสบดีในปีนี้นะครับก็คือวันที่1กรกฎาคมนะครับ ออก17นะครับ17นะครับ17 17นะครับ แล้วก็ วันที่16กันยานะครับ16กันยานะครับออก35นะครับ35 35ครับ ครับ นี่คือ แนวทางนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ออกวันพฤหัสบดีนะครับ ปีนี้นะครับปี 2564 นะครับที่ออกวันพฤหัสบดีนะก็มี วันที่1เมษายนนะครับออก472 270เลขท้าย2ตัวออก05นะครับ1กรกฎาคมนะครับ713 517เลขท้าย2ตัวออก29ครับ16กันยานะครับที่ผ่านมานะครับ070 935เลขท้าย2ตัวออก90ครับก็ ดูแล้ว น่าจะมี0มี7นะครับในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะครับเพราะว่าในรางวัลที่1มีเลข7ติดเลข7มา ครับก็เป็นแนวทางนะครับว่า ในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ จะมีเลข ตัวไหนนะครับในวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ7017 กับ 35 นะครับก็ เป็นตัวเลขที่สวยนะครับเรามาดู 70 นะครับ 70 ก็ ลำดับที่2นะครับแล้วก็ 35 นะครับแล้วก็ 17 ในลำดับที่ 8 นะครับ ก็มาลุ้นวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ ว่าใน 20 ชุดนี้จะไปอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ยังไงอุดรพารวยก็จะมาตัดให้เหลือน้อยลงนะครับวันนี้ก็เอาไป 20 ชุดก่อนนะครับ 20 ชุดก่อน ครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางของอุดรพารวยนะครับ ก็สรุปให้นะครับในปีนี้ออกมาแล้วก็คือ 70 นะครับ 17 และ 35 ครับ นี่คือ 3 ชุดที่ออกมาแล้วปีนี้นะครับลุ้นกันวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับ ขอบพระคุณสมาชิกที่เข้ามาชมนะครับอุดรพารวยนะครับยังไงก็ขอให้เฮงๆรวยๆในวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับ สำหรับ ข้อมูล วันพฤหัสบดีที่ออกมา 31 ปีก็มี 20 ชุดนะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับก็ยังไงก็ขอให้ใช้สติและปัญญาในการ ลงทุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เฮงเฮงรวยๆครับสวัสดีครับ